ก็มาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันต่อ เดี๋ยวก็จะ ให้ดูคำแปล ของกริยากับศัพท์เดิมของแต่ละศัพท์กันเลยนะ ทำไว้ให้แล้ว ตามนี้ เดนติย่อมให้คฉันติย่อมไป อาคฉันติย่อมมา ปริหายันติ ย่อมเสื่อมรอบ ปาลยันติย่อมรักษา อันนี้ก็ เอาตามนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเรียนเรื่องกริยากันอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็ศัพท์เดิม นะบอกลิงก์ให้ด้วย พอรู้แล้วก็จะได้ไปเลือกแบบแจกได้ถูกนะ ภิกขุ ศัพท์เดิมเป็นปุงลิงแปลว่าภิกษุ นะ แจกอย่าง ครุครูนะเพราะฉะนั้นครุครโวครู ก็ได้ว่าปฐมาวิภัตตินะ ก็เป็นปฐมาวิภัตติ เอกวจนะ ก็แปลว่าอันว่า ภิกษุ ภัตตานินะศัพท์เดิมภัตตะเป็นนปุงสกลิงแจกอย่างกุละ กุลังกุลานิกุลังกุลานิ กุเลนะกุเลหิกุเลภิเพราะฉะนั้นก็เป็นได้ทั้ง ปฐมาวิภัตติ พหุ กับทุติยวิภัตติ พหุนะ แต่เรา ก็ ต้องเลือก ทุติยวิภัตติเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับคำกริยา ก็จะแปลว่าซึ่งพัด แต่อย่าลืมว่าเป็นพหุวจนะนะต้องทั้งหลายด้วย พัดก็คือ พวกข้าวสวยข้าวต้มอย่างนี้เป็นต้นนะ วิคาซาดะกับเดิมเป็นปุงลิงก็แจกอย่าง ปุริสะปุริโซปุริสาปุริสังปุริเซปุริเซนะปุริเซหิปุริเซภิปุริสัสสะปุริสายะปุริสัทธังปุริสานังเห็นไหมว่าลงอานังเพราะฉะนั้นก็เป็นจตุถีวิภัตติได้ ฝ่ายพหุนะ ส่วนจตุถีเนี่ย กับฉัตถีเนี่ยมันจะแจกเหมือนกัน ก็เป็นพหุด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลือกดูว่าเราจะใช้คำแปลอะไรจตุถีมันก็คือแก่เพื่อต่อนะฉัตถีก็แห่งของเมื่อ เพราะฉะนั้นเวลาเราดู context ในนี้แล้ว อันว่าภิกษุ ย่อมให้ซึ่งภัตทั้งหลาย ต้องแก่เนี่ย จะเข้าที่สุด แก่ พวกกินเดน อย่าลืมทั้งหลายด้วยเพราะเป็นพหุวจนะ นะภิกขุอันว่าภิกษุเดนติย่อมให้ภัตตานิซึ่งภัตทั้งหลาย วิคาซ่าดังแก่พวกกินเดนทั้งหลาย ชนาศัพท์เดิมชนะเป็นปุงลิงแจกอย่างปริสบุรุษนะก็จะเป็นปฐมาวิภัตติพหุวจนะพลงอา ก็จะแปลว่า อันว่าชน ทั้งหลาย สันติกังศัพท์เดิมสันติกะ นะเป็นนปุงสกลิงก็แจกอย่างกุละกุลังกุลานี้กุลังกุลานี้ก็เป็นได้ปฐมาวิภัตติ เอกะกับ ทุติยวิภัตติเอกะ แต่ อยู่ใกล้กับ ตัวคำกริยาเพราะนั้นก็เรียกทุติยวิภัตติ ทีนี้ก็ดูคำแปล ย่อมไปซึ่งสำนักนี่มันยังไม่ค่อยเข้าเขาเพราะนั้นย่อมไปสู่ ดีกว่า สู่ สำนัก นะ ตถาคตสะ ศัพท์เดิมตถาคตะเป็นปุงลิงก็แจกอย่างปริสะ เพราะนั้นก็ ปริโซปริซาปริสังปริเซปริเซนะปริเซหิปริเซภิปริสัสสะปริสายะปริสัทธังปริสานัง นะเพราะนั้นก็ลงสัสสะพอลงสัสสะก็เป็นจตุถี เอกะได้ เป็นฉัตถีเอกะได้เช่นกัน ก็เลือกคำแปลเอานะไปสู่สำนักก็ต้องเลือกฉัตถี ใช่ป่ะ ของ พระตถาคต นะอันว่าชนทั้งหลายคฉันติย่อมไป สันติกังสู่สำนักตถาคตัสสะของพระตถาคต ข้อต่อไป อิทิโย ลงโยเคยพูดมาแล้ว ก็เดาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นพหุวจนะนะ แล้วก็ เรามาดูศัพท์เดิมอิทธินะเป็นอิทธิลิง แจกอย่าง นารีนะนารีนาริโยนารี นาริงนาริยังนาริโยนารีเพราะฉะนั้นก็เป็นได้ทั้ง ปฐมาเอกะ ทุติยา พหุ ขอโทษอันนี้ก็พหุด้วย เพราะนั้นก็ต้องเลือกเป็น ปฐมวิภัตติ พหุวจนะก็คือ อันว่าหญิง แล้วก็ทั้งหลายอย่าลืม อาคัจฉันติย่อมมาเคหัง เคหังลงอังนี่ก็เดาได้ว่าเป็นทุติยวิภัตติแน่ ศัพท์เดิมเคหะ ปุงลิงแจกยางปุริโส แจกยางปุริสะปุริโสปุริสาปุริสั่งเพราะนั้นก็เป็นทุติยา เอกะ ก็แปลว่าย่อมมาสู่เนี่ยมันจะเข้ามา สู่เรือน นะ สู่เรือนทีนี้ตัวนี้ศัพท์เดิมคือวิสาขาเป็นอิทธิลิงเหมือนกันลงอาก็แจกอย่างกัญญา กัญญากัญญาโยกัญญากัญญังกัญญาโยกัญญากัญญายะกัญญาหิกัญญาภิกัญญายะกัญญานางเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตั้งแต่ ตติยวิภัตติจนถึงสัตตมีวิภัตติเนี่ยมันลงอายะ เอกะด้วยนะฝ่ายเอกะวจนะเพราะนั้นเราก็ โอ้ต้อง ดู ง่ายเลยทีนี้ไม่ต้องมากังวลวิภัตติเลย เราก็เลือกเอาที่มันเข้ากัน ย่อมมาสู่เรือนนะ ของเนี่ยง่ายเลยของนางวิสาขา อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายอาคัจฉันติย่อมมาเคหังสู่เรือนวิสาขายะของนางวิสาขา ทีนี้ ข้อต่อไปเศรษฐิโนศัพท์เดิมเศรษฐิเป็นปุงลิงแจกอย่างเศรษฐีของมันเองเศรษฐีเศรษฐิโนเศรษฐีนะก็เป็นได้ปฐมาวิภัตติ พหุวจนะ เศรษฐิงเศรษฐินังเศรษฐิโนเศรษฐี ก็เป็นได้ ทุติยวิภัตติ พหุ เศรษฐินาเศรษฐีหิเศรษฐีพิ เศรษฐิสะเศรษฐิโนเป็น เศรษฐีได้ด้วย เศรษฐีนังเศรษฐิสมาเศรษฐีมาเศรษฐีเศรษฐีพิเศรษฐิสะก็เป็นฉัตถีได้อีก เอกะ เอกะอันตัวนี้เป็นได้เยอะธนานี้ ศัพท์เดิมธนะ เป็นนปุงสักกลิงก็แจกอย่างกุลังกุลังกุลานิกุลังกุลานิเพราะนั้นก็เป็นได้ปฐมาวิภัตติ พหุ กับ ทุติยวิภัตติพหุ ทีนี้เราก็ลองมาดูความหมายแล้วทรัพย์ กับเศรษฐีเนี่ยถ้าเราลองมาดูว่าสมมติเราเลือกเป็นปฐมาวิภัตติเศรษฐีเนี่ย มันว่าเศรษฐีทั้งหลาย ย่อมเสื่อมรอบ ซึ่งทรัพย์ทั้งหลาย มันก็จะพอไปได้แต่แหม่งๆนิดหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราเอาหมายเอาตัวนี้เป็นปฐมาวิภัตติบ้าง อันว่า ทรัพย์ทั้งหลาย อันนี้ใช้เลือกเป็นของดีกว่าเป็นฉัตถี นะเลือกเป็นฉัตถี ของเศรษฐี ย่อมเสื่อมรอบปริหายันติย่อมเสื่อมรอบ อันนี้ก็จะได้ความดีมาก เพราะนั้นไม่จำเป็นว่า ตัวขยาย คือทุติยวิภัตติจตุถีวิภัตติตติยวิภัตติอะไรเหล่านี้นี่ ต้องอยู่ระหว่าง ปฐมาวิภัตติกับคำกริยาเสมอไป ก็มาอยู่ข้างหน้าปฐมาวิภัตติได้ เพื่อความหมายที่มันชัดเจนนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่ง ข้อถัดไป ปริซ่า ศัพท์เดิมปริซ่า เป็นอิทธิลิง ลงอาการังก็จะอย่างกัญญา ก็เป็นได้ ปฐมาวิภัตติเอกะ กัญญากัญญโยกัญญากัญญังกัญญโยกัญญานะเพราะนั้นก็ เรียกปฐมาวิภัตติเอกะแปลว่าอันว่าบริษัท บริษัทเหมือนพุทธบริษัทอย่างเงี้ยนะ ปาลยันติย่อมรักษาวจนังวจนานิ ศัพท์เดิมวจนะ เป็นนปุงก็จะอย่างกุลังกุลังกุลานิกุลังกุลานิเพราะนั้นก็เป็น ได้ทั้งปฐมากับ ทุติยาพหุ เพราะนั้นเราก็เลือกเป็นพหุวจนะทุติยาวิภัตติซึ่ง วจนะแปลว่าคำนะคำพูดนั่นแหละ ซึ่งคำทั้งหลายเพราะ พหุนะ พุทธะลงสัสสะนี้ก็เป็นได้จตุถีกับฉัตถี พหุ เอกะขอโทษ ก็เลยเลือกของนะ ของพระพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้น ก็พยายามสังเกตตัวท้ายให้ดีแล้วก็ตัวอิทธิลิงเนี่ยอาจจะ ดูแล้วเราจะเลือกตัวไหนดีเนี่ย รูปเหมือนกันก็ง่ายเพียงแต่ว่าเราก็เลือกใช้อายตนิบาตให้มันเข้ากัน แค่นั้นเอง